กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันเลย ตอนนี้ท่านผู้ชมผมในช่องKON kung นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนสร้างเซิร์ฟ สร้างเซิร์ฟ นั่นเองนะครับผม เซิร์ฟนี้นะครับ ก็จะเป็นเซิร์ฟ จำลอง เซิร์ฟจำลองเด้อนะครับ เซิร์ฟจำลองที่ใช้ command block นะครับ ต้องใช้ command block เท่านั้นนะครับผมถึงจะทำได้นะครับ เป็นเซิร์ฟจำลองที่ เล่นก็ได้อยู่นะ อะไรอย่างนี้เลย นะครับ ก็ไปชม intro กันก่อนเลย โอเคครับ เรากลับมาเล่นกันต่อเลยนะครับผม โอเคก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องสร้างเซิร์ฟก่อนนะครับ ขอตั้งชื่อเซิร์ฟว่า Sky wars แล้วกันนะครับ นะครับผม Sky wars ตั้งไปเลยนะครับ SKY แล้วก็ V นี่ Sky wars นะครับผม แล้วก็เอา เปิดเนี่ยโอเค เปิดเชสอันนี้ไม่ต้อง โอเคตกความเรียบร้อยแล้วก็ไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับผม ให้ท่านผู้ชมตกแต่งเซิร์ฟตามสบายใจเลยนะครับ ตกแต่งตกแต่งตกแต่งนะครับ ขอตกแต่งง่ายๆเองนะครับผม ตกแต่งง่ายๆนะ เป็นคนตกแต่งง่ายๆนะครับ แล้วก็เราจะเอา บล็อก อย่างก็ได้นะครับผมในการ ตั้งจุดวาร์ปไป ที่เลือก นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ตึกตึกแล้วก็ตึกตึกแล้วก็ตึกตึก โอเคนะครับผมแล้วก็ตึกตึกตึก เอ้ยไม่ตึกละเดี๋ยว โอเคนะครับแล้วก็ตึกตึกตึก
มันตึงตึงนอนดีตาย
โอเคนะครับผมเราก็ได้จุดวาร์ปไปนู้นแล้วนะครับ แล้วให้เราเจาะ2นะครับ แล้วก็เสก command block นะครับ ก่อนอื่นเราผมขอเคลียร์ก่อน เคลียร์ โอเคแล้วก็ให้เอา กิฟต์นะครับ แล้วก็ เอาอันนี้นะครับ แล้วก็ เสก command block มานะครับผม โอเค BLOCK แล้วก็ ปะ เราก็จะได้ command block มานะครับ แล้วก็เราเอามาตั้งนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมให้เราเสกเจ้านี่มานะ เนี่ย stone เนี่ย stone plant โอเค แล้วก็ ให้เราเลื่อนมาไกลๆเลยนะครับ ไม่ให้เห็น ไม่ให้เหลือตรงนู้นนะฮะ ไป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 ตรงเนี้ย เราให้จำทางทิศ ทางไหนแล้ววะ อยู่ไหนละอ๋อโอเค ให้เราถอยหลังตรงมานะครับ เพราะว่าจะได้จำได้นะครับ ตรงเนี้ย โอเคแล้วก็เราทำเป็นพวก นี่เลยก็ได้นะครับผม อันเนี้ย ตึกตึกแล้วก็ตึกตึก นะครับ เรามาวัดกันนะครับ อันนี้ป้ายที่1นะครับ ป้ายที่2แล้วก็ป้ายที่3โอเคเป๊ะเลยนะครับ1 2 3โอเคเจ้าจะบล็อกนี้ก็จะสวยหน่อยนะครับผม สวยมากๆเลยเหรอนะครับ เป็นเซิร์ฟ Sky wars นะครับผม ถ้าใครมีไอเดียที่เจ๋งกว่านี้ก็อย่าลืมแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องขุดดิ ขุดด้านล่างครับ โอเค โบะแล้วก็โบะ แล้วก็ปึ๊กแล้วก็ปึ๊กให้เราใส่ command block ไปอย่างนี้นะครับ ก็จะได้สภาพอย่างนี้แล้วก็ให้เราใส่ป้ายนะครับผม ก็จะสอนเร็วๆหน่อยนะครับผม แล้วก็กดปึ๊ก แล้วก็ เดี๋ยว เราจะทำเป็นสีเพื่อความโดดเด่นนะครับ สีเขียวนะครับ แล้วก็บอกว่า รับได้ เดี๋ยว แป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับว่าเราจะเขียน room 1นะครับ room 1อันนี้ก็เขียน room 2นะครับผม room 2นะครับ room แล้วก็ 2นะครับ ก็คือเลข2อะไร room 2 เห็นไหมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น room T ใช่ไหมครับ แล้วก็เขียนว่า room แล้วก็เว้นแล้วก็เขียนว่า เนี่ยเอาเป็นสีอะไรดีนะครับ เนี่ยสีม่วงก็ได้ room 3นะครับผม โอเคก็จะได้ประมาณนี้ใช่ไหมครับ สวยๆเลยนะครับผม ก็เราจำไม่ได้แล้วว่าทางกลับไปทางไหนนะเดี๋ยว โอเคแล้วเราจะทำแบบเป็นว้ามาตรงแถวๆประมาณช่องนี้นะครับ ออกไป โอเคเราก็จะ กลับเป็นว้ามานะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ผมขอตัดคลิปมา โอเคนะครับผมเราก็ได้แล้วนะครับผม โอเคเห็นไหมครับ เราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม โอเคต่อไปนะครับ เราขอ spawn point นะครับ ประมาณตรงนี้แหละ ตรงนี้ กดย่อก่อน โอเค ประมาณตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ทับ spawn point spawn point โอเค อู้2,000เนาะ อุ้ย อย่างเยอะเลยครับท่านผู้ชม น่าเราขุดแล้วนะครับ เราเขียน TP ก่อนแล้วกัน เราค่อยจำนะครับ TP at P at P เท่านั้นนะครับผม เพราะว่าถ้าเป็น at A นะครับ คนอื่นก็จะ เห็นด้วย สมมติถ้าผมวาร์ปคนอื่นที่วาร์ปไปแล้วก็จะวาร์ปมา ตรงที่เรากดวาร์ปด้วย คงจะไม่เข้าใจ นะครับ 26135150 2613ใช่ไหม5150แล้วก็55แล้วก็150นะครับ กดบวกครับ แล้วก็ออกครับ แล้วก็ให้เราทำอย่างนี้ แล้วก็เราให้เอาเนี่ย โอเค ก็จะ ปักเห็นไหม เราก็จะว้ามาจากตรงนู้นมาถึงตรงนี้เลยนะครับ ไกลเวอร์เลยนะครับ และเราตกแต่งตรงแถวๆตรงนี้ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะตกแต่งนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้ว อีกนิดเดียว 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 โอ้ยวางผิดซ้ำซ้อน อีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียว โอเคเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะเกิดประมาณตรงนี้แล้วก็ปักว้าไปถึงตรงนี้เลยโอ้ยก็จะตกใจนะครับ ตรงนี้อันนี้ไม่จำเป็นแล้วครับผม แล้วก็ให้เราใช้ นี่ button นะ button แล้วเราใช้เป็นเซิร์ฟ Sky wars ใช่ป่ะ เอ้ย เดี๋ยว นั่นแหละดูม นะครับผม โอเค แล้วก็เราต้องตั้งกฎว่าให้ไล่ไปนะครับ ไล่ไปเท่านั้นนะครับ ถ้าใครแบบมีไอเดียอื่นๆก็บอกกันได้ แล้วก็เราไปไกลๆเลยครับ ไม่เห็นไอ้นั้นนะ ประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็เนี่ย นี่ แล้วก็นี่ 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 ลดเสียงแป๊บ นี่นี่นี่แล้วก็นี่นี่นี่แล้วก็ให้สูงเลยครับ ไม่เห็นใช่ไหม โอเคไม่เห็นครับ ประมาณตรงนี้แล้วก็ให้เราทำเป็นรูปแนวเกาะเลยนะครับ เดี๋ยวเราขอทำนะครับ โอเคนะครับผมแล้วเราได้แนวเกาะหนึ่งเกาะนะครับผม แล้วก็จะบอกไว้ก่อนเลยนะครับผม ว่าถ้าเราทำสามรูมอ่ะสามห้องอ่ะ เราต้องใช้ไอ้นั้นนะท่าน เราต้องทำสามเกาะนะแล้วก็เราจะเว้นนะฮะ เว้นเป็นแนวนี้นะ ให้ไกลกันหน่อยนะครับ แล้วก็ตั้งเป็นบล็อกกรีนนะครับ ตั้งมั่วๆเลยนะครับ แนะนำให้ตั้งแบบผมนะ โอเคนะ เนี่ย แล้วก็เราก็ทุบไอ้พวกนี้ออกไปนะครับ โอเคประมาณนี้แหละนะ แล้วก็จึกจึกแล้วก็จึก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 อ๋อโอเคก็จะได้ประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็1 1 2ครับ ดูนะฮะน้ำในการทำครั้งนี้ก็จะยาวนานมากนะครับผม นะครับ เราต้องอดทนนะครับ ผมว่ามันต้องมีตอนที่2แล้วมั้ง
ไม่แต่ได้ยินคนร้องเพลงนี้
โอเคมา นี่โอเคก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราขอทำเนี่ยออกมานิดนึงนะครับ โอเค มาดูเกาะว่าแตกต่างใหญ่กันมากไปหรือเปล่า อันนี้มันใหญ่กว่านิดนึง แล้วก็ตกแต่งอันนี้ ให้ยาวกว่านี้ นับนี่ก็จะได้อย่างนี้นี่โอเคก็จะใหญ่ประมาณนี้กันเลยนะครับ แล้วก็นะ เราต้องดูความห่างว่าตะกี้ห่างกันเท่าไหร่ เอาช่างมันเถอะนะแบบห่างกันประมาณ นี่ไหม นี่ไหม โอเคห่างกันประมาณนี้แหละ โอเคเราก็ตั้งมั่วๆต่อนะครับ นะครับ นี่ แล้วก็นี่ฮะแล้วก็เปอะแล้วก็เปอะเปอะ เปอะ แล้วก็แปะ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 นะครับผม โอเคครับก็จะห่างกันประมาณนี้หรือเปล่ามาดูกัน โอเคประมาณนี้แหละ นะครับผมก็ ต้องไปดูตอนที่2กันต่อสวัสดีครับ